ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกสสาขาสตึก เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่ ยี่สิบสอง ถนนสนามม้า ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ให้บริการรวม สิบสอง ตำบล มีลูกค้ามารับบริการ หนึ่งหมื่นสามพัน ราย ทั้งลูกค้าโครงการนโยบายรัฐ และลูกค้าปกติของธนาคาร เคยได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก ระดับพื้นฐาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามุ่งหวังที่จะพัฒนามาตรฐานการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น โดยให้บริการด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน บริหารงานโดย นายธีรพงษ์มาลาลัม ผู้จัดการธกสสาขาสตึก มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานรวม ยี่สิบเก้า คน เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และมีการให้บริการวันหยุดเป็นกรณีพิเศษ เช่น โครงการสินเชื่อชะลอขายข้าว โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ งานบริการด้านการเงิน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที งานบริการด้านสินเชื่อ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มีการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการหลายช่องทาง มีที่จอดรถไว้บริการลูกค้า มีการปักหมุดแสดงตำแหน่งที่ตั้งสาขาใน Google Map มีป้ายบอกทางไปสาขาริมถนนสายหลัก มีป้ายสัญลักษณ์โลโก้ธนาคาร ติดตั้งที่อาคารและบริเวณหน้าสาขา ภายในบริเวณสาขา มีป้ายบอกทิศทางไปจุดบริการต่างๆ ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบอาคารสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ อาทิเช่น มีจุดจอดรถเข็นผู้พิการ ทางลาดผู้พิการ มีราวกันตก ที่จอดรถผู้พิการ ห้องน้ำผู้พิการ ราวจับ สัญญาณกิ่งให้ความช่วยเหลือ มีแผนผังการให้บริการและขั้นตอนการให้บริการแต่ละประเภท มีป้ายเตือนที่อันตรายต่างๆ ป้ายลูกศรบอกทิศทางพื้นต่างระดับ ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีป้ายพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และพื้นที่สีเขียวไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ภายในสาขามีพื้นที่ให้บริการกว้างขวาง มีแสงสว่างที่เพียงพอ โดยมีการติดตั้งกระจกรอบอาคาร ติดตั้งหลอดไฟที่มีปริมาณแสงสว่างตามมาตรฐาน และผ่านการตรวจวัดความเข้มของแสงจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน โดยใช้โซลาร์เซลล์เพื่อให้แสงสว่างบริเวณรอบรั้วธนาคาร มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ ความคาดหวังของผู้บริการ ได้แก่ น้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักคอย Wi-Fi แว่นสายตา จุดบริการที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูลข่าวสาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะแยกชายหญิง ผู้พิการ พร้อมทั้งมีจุดแลกรับเพื่อคัดกรองลูกค้าก่อนเข้ารับบริการ มีพนักงานกล่าวสวัสดีตอนเช้า และแนะนำขั้นตอนการรับบริการ มีระบบบัตรคิวอัตโนมัติ โดยแยกตามประเภทธุรกรรม เพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรม มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ ที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ รวมทั้งได้นำผลประเมินความพึงพอใจ มาวิเคราะห์และปรับปรุงการให้บริการ โดยมีการให้รางวัลสำหรับพนักงานบริการด้วยใจดีเด่น มีการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของลูกค้าในพื้นที่ ผ่านการตอบแบบสอบถาม มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน พร้อมทั้งทบทวนแผนเป็นประจำทุกเดือน และสื่อสารให้พนักงาน ผู้มีส่วนได้เสียทราบ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช มีการพัฒนาการให้บริการแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นระบบจองคิวออนไลน์ แอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile Plus ระบบ บี เอ ซี Live ออนไลน์ มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการมากขึ้น อาทิเช่น ฝากถอนเงินที่ไปรษณีย์ไทย เคาน์เตอร์เซอร์วิส บิ๊กซี ตู้เติมสบาย ตู้บุญเติม เพื่อให้เข้าถึงการบริการได้สะดวกรวดเร็วและง่ายขึ้น มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการเงินฝากสงเคราะห์ชีวิต และมีระบบสารสนเทศ ตรวจสอบสถานะการโอนเงินช่วยเหลือโครงการนโยบายรัฐ มีช่องทางการรับฟังเสียงลูกค้า สิบสอง ช่องทาง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีการกำหนดแนวทางปฏิบัติ เกี่ยวกับการจัดการเรื่องร้องเรียน มีการประชุมเพื่อค้นหาปัญหา เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข และกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานที่ดี สร้างความรู้ใหม่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริการ มีระบบสารสนเทศเพื่อธุรกิจหลัก ในการจัดเก็บข้อมูลลูกค้า พนักงานสามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการให้บริการลูกค้าได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว นอกจากนั้นยังมีการจัดตั้งคณะทำงาน กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ การดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน เรามุ่งมั่นสู่การบริการที่เป็นเลิศ บริการแบบ One Stop Service และบริการนอกสถานที่เพื่อช่วยเหลือลูกค้า ลดค่าใช้จ่ายในการมาขอรับบริการ ธกส.สาขาสตึก พร้อมแล้วที่จะยกระดับการให้บริการเข้าสู่มาตรฐานที่สูงขึ้น เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้าผู้มาใช้บริการ